สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบล คนก้นครัวครับผม มื้อนี้วันหยุดครับ พอดีนึกได้ครับ ว่ายังเหลือกล้วยอยู่ต้นหนึ่งครับ เป็นแดงอินโดเนื้อเยื่อครับ ที่ซื้อมาไว้แล้วก็บ่ได้ขายออกไป เพราะว่ามันบ่แดงครับ กล้วยต้นนี้ มันเป็นกลายเป็นเขียวครับ ก็เลยเก็บไว้ ปัจจุบันนี้อายุก็ประมาณสี่เดือนแล้วครับ หว่างสองสามมื้อนี้มาสังเกตเบิ่ง เห็นมีแทงหน่อออกมา เพราะว่าหลายหลายท่านว่าต้นแม่เขียวอาจจะให้ลูกแดงก็เป็นได้ครับ มีโอกาส ผมก็เลยเก็บไว้ เพราะว่าบ่ได้ส่งเคลมให้คนขายไปครับ เพราะว่าเราก็เลี้ยงมาได้สองเดือนแล้วเนาะครับ ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยัง เพราะว่าได้มาราคาบ่แพงปานใด แล้วก็ที่ผ่านมาก็ซื้อนำเขาประจำก็ได้แดงมาตลอดครับ ก็เพิ่งมาหลุดเขียวต้นนี้ต้นเดียว ผมก็เลยเก็บไว้ แล้วก็มาสังเกตเบิ่งว่าปัจจุบันนี้มีแทงหน่อออกมาสองหน่อครับ นี่ แล้วก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยครับ เขียวทั้งสองหน่อครับ ยังบ่มีแววว่าจะแดง นี่ แต่ว่าก็อาจจะรอให้ใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้ใบก็ยังอ่อนอยู่ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเขาแดงมันก็น่าจะแดงไปเลยครับ แต่ว่าถ้าแนมเบิ่งก็ยังพอมีลวดลายช้ำๆเล็กน้อย ก็มีโอกาสได้ครับ เสน่ห์ของกล้วยแดงอินโดก็คือ จะให้ลูกไวครับ หรือให้หน่อออกมาไวนั่นเองครับ อายุบางต้นนี่สองเดือนสามเดือนก็แทงหน่อแล้ว แต่ว่าต้นนี้อาจจะใช้เวลาจักหน่อยครับ สี่เดือน นี่ก็ออกมาไล่ๆกันครับสองหน่อ แต่ว่าใต้ดินผมบ่ได้ขุดเบิ่งว่าสิยังมีหน่อขึ้นมาอีกบ่ แต่ว่าก็ปกติเขาเป็นกล้วยที่ให้หน่อดกครับ ช่วงนี้ตลาดกล้วยด่างก็ซบเซาลงไปเล็กน้อยครับ เพราะว่าของออกมาหลายแรงครับ แล้วก็ห้องแล็บต่างต่างก็ผลิตออกมาแบบบ่จำกัดเลยครับ เพาะเนื้อเยื่อมาบ่จำกัดเลยให้ ถ้าเว้าง่ายง่ายช่วงนี้ก็ถือว่าล้นตลาดครับ แต่ว่าคันต้นสวยสวยลายงามงามก็ยังพอมีราคาอยู่ครับ แต่ว่าแต่ก็ดรอปลงไปจากเมื่อก่อนครึ่งต่อครึ่งหรืออาจจะต่ำกว่านี้เล็กน้อยครับ มื้อนี้ก็เลยว่างก็เลยเอามาอัปเดตให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันว่า ต้นเขียวแม่เขียวลูกมาสิออกมาแดงหรือบ่แดงครับ สำหรับสองหน่อนี้เขียวตามแม่ครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติครับ บ่ได้ผิดคาดอิหยังมากมายครับ อาจจะโชคบ่ดีก็ได้ครับสำหรับผมต้นนี้ก็นี่ครับ ก็ถือว่านี่ใหญ่ก็ประมาณเกือบเกือบแขนครับสำหรับต้นนี้แดง แดงอินโด แทงหน่อมาก็ว่าสิได้แดงไว้ปลูกไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อก็ยังเขียวคือเก่าครับ อืมก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าที่ผ่านมาเราก็ได้แบ่งปันได้กำไรส่วนต่างไปแล้ว ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นส่วนกำไรไปครับ เป็นที่บ่มีต้นทุน เพราะว่าที่ผ่านมาก็ซื้อมาในราคาสองพัน สองพันห้าร้อยบาทสำหรับกล้วยเนื้อเยื่อครับ แล้วก็พอเลี้ยงมาได้สักเดือนสองเดือนก็ขายออกไปช่วงนั้นก็ราคาดีครับ ก็ได้อยู่ต้นละหมื่นสองหมื่นกว่าบาท ช่วงนั้นก็ซื้อเข้าซื้อออก ซื้อเข้าซื้อออกครับ ซื้อเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ขายออกไป พอมีเงินหมุนเวียนไปก็ถือว่าได้จากเขามาหลายแล้วครับ ต้นนี้ก็บ่มีต้นทุน ถือว่าบ่มีต้นทุนครับ เป็นกำไรล้วนล้วน ถ้าอนาคตข้างหน้ามาเขาออกเป็น ต้นแดง เป็นแดงได้ก็น่าจะดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวมารอเบิ่งหน่อ ต่อต่อไปครับว่าสิมีแดงมาบ่ หรือสิยังเขียวคือเก่าครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เหลือ บ่หลายก็เหลือแต่เก็บไว้ครับ เพราะว่าบ่ได้ปลูกขายบ่ได้หยังแล้วครับช่วงนี้ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานประจำแล้ว อืม หน่อนี่ก็ เพิ่งออกมา นี่ครับ อืม ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นผลผลิตชุดแรก เป็นหน่อชุดแรกครับ สำหรับที่เลี้ยงกล้วยมา ที่ได้หน่อมานี่ครับ เลยเอามา อัปเดต ให้พี่น้อง ได้รับชมกันไปพร้อมๆกันครับว่า ที่ผ่านมา ต้นเขียวแม่เขียวมีโอกาสออกลูกแดงได้บ่ มันก็มีโอกาสครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าไผสิโชคดีหรือ โชคบ่ดี แต่ว่าอย่างน้อย เราเลี้ยงมาก็ยัง มีหน่อ ออกมาให้เราเห็นครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรส่วนหนึ่งครับ อันนี้ผมก็สิ รอให้ใหญ่จักหน่อยครับ แล้วก็สิแยก ไว้เลี้ยงต่อไปครับ เพื่อมาเบิ่งลูก ชุดต่อต่อไปว่าสิมีโอกาสแดงบ่ หรือสิยังเขียวคือเก่าครับ จั่งใดก็ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวสิมาอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า สิมีโอกาสแดงหรือสิยังเขียวคือเก่า สำหรับ แม่เขียวอินโด ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ก็ ต้นก็สิอันนี้หน่อยเพราะว่าได้น้ำหลายครับ เพราะว่า เอาออกมาไว้กลางแจ้งแล้ว ก็ถูกฝนไปสองสามมื้อซ้อนครับ ดินก็แฉะ ก็ได้แต่ระบายกระถาง ให้รูใหญ่ขึ้นเพื่อให้ระบายน้ำออกได้ดี นะครับ นี่กำลัง แทงยอดใหม่ออกมา คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ก็เอามาเล็กๆน้อยๆมาแชร์ประสบการณ์กันไปครับ สำหรับ คนที่ สนใจเลี้ยง กล้วยตานีด่างหรือกล้วยแดงอินโด คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ